สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ยอดนักบิด4นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวไออ้วนนะครับ ใครที่ชอบเล่นแนวไออ้วนเนี่ยก็ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ เปิดใจดูนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีตั้งแต่เซต50นะครับไปจนถึงเซต1,500เลยนะครับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมก็เริ่มต้นที่เป็นเซตแบบพวก85นะครับไปจนถึง93เลยนะในส่วนของโปรโมชั่นนะครับประมาณนี้ตัวละครที่จะได้รับนะครับก็จะมีตัว300ตัว500และตัว1,000นะครับในโปรโมชั่นนะแล้วก็พวกกล่องทรงกล่องสุ่มนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในของต่อไปเนี่ยจะเป็นของฟาร์มแล้วกัน ของฟาร์มเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมก็มีตั้งแต่อันดับ3ไปจนถึงอันดับ1เลยนะครับผมในการฟาร์มนะใครที่เป็นสายฟาร์มอะไรเงี้ยก็ลองมาฟาร์มกันได้นะครับ ส่วนเติมสะสมนะครับเอ้ยโทษทีไม่ได้เติมสะสม อันนี้น่าจะเป็นโปรโมชั่น 3,000 เลยนะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้จะถึง96เลยเหรอโอ้โห ถึง96 เลยนะครับ ก็เอาเป็นเซตตบนะครับผมได้พวกตรงพวกตู้อะไรเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับในนี้บวก RGB บวกถึง 5% ก็เหมือน RGB Limited นะครับแปลว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ ก็เป็นสายแบบบวกกันนัวๆเลยนะครับผม แล้วก็อุ้ย เซต4,000ฮะทำไมเซต4,000 มันถึกน้อยกว่าวะ แต่นี่อ๋อ นี่เป็นเติมสะสมโทษที ก็เหมือนเราเติม 4,000 บาท เราได้ทั้งอันนี้ แล้วก็ได้ RGB เมื่อกี้ด้วยนะครับผม แต่ว่าต้องเติมทีเดียวนะสำหรับอันเมื่อกี้ แต่นี้เติมสะสมได้นะครับ มันก็เลยถึกน้อยกว่านะ ประมาณนี้ด้วย แล้วก็ได้เป็นพวกตัวละครด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ขออีกอย่างหนึ่ง มีตัวละคร สุ่มกล่องนี่ ของสุ่มกล่องจะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็มีตั้งแต่ตัว 300 นะครับ ตัวโง่ๆหน่อย <laughs> ไปถึงตัว 1,500 เอเลี่ยนนะครับ ตัว 1,500 ส่วนใหญ่เขาก็น่าจะเล่นกันอยู่นะสำหรับตอนนี้นะครับ แล้วก็มีอีก ก็จะเป็นตัวละครนะครับ สั่งทำก็เป็นพวก ตัวละครไม่ใช่เชิงสั่งทำหรอก ก็เติม 1,500 นะครับ จะมี 3 ตัวให้เลือก แล้วก็ตัว 2,000 จะน่าจะถึกสุดนะครับ ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่ามีตัว 5,000 หรือเปล่านะ ตัวละครมี 3 ตัวนะครับ ให้เลือกประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะสลับกัน อันนี้เท่กว่าเยอะเลย ประมาณนี้ แล้วก็มีแชร์กลุ่มนะครับผม ใครที่ตามผมมาหรือว่าแชร์กลุ่มอะไรพวกนี้ก็จะมีกิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ นี่ ตามนี้เลย ตัวละครฟรี เซตฟรีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าในเซิร์ฟกัน
1 hour later.
ใช่ไหม ไม่มีพวกแม็กยาโร่อะเขาแบบเมาเลยครับพี่เมาเลยโอ้โหแล้วผมมาช้าประมาณ 20 นาทีนะ เพราะว่า วุ่นอยู่กับเน็ตนะครับ
เฮ้ยสาม
แล้วก็ไอตัวโหลดเนี่ยมันไม่ค่อย
เล่นอะไรวะสาม
พี่โจ๊ก
เสถียรกับผมเท่าไหร่
มานี่ก่อนพี่
แล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ โอ้โหแบบใจดีมาก
สามไม่ต้องไปฟังมันสามไม่ต้องไปฟังมัน
พี่โจ๊ก
ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนะอย่าด่ากูไม่พักอ่ะ
เปิดผมในดิสก่อนพี่โจ๊กเปิดผมในดิสก่อนพี่
เป็นไงขอเล่นก่อนนะ
เปิดผมในดิสก่อน
ที่ผมเล่นนะครับ เป็นเซต300นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเล่นเซตอะไรกันนะ
เปิดผมในดิสก่อนพี่
มาดิ
เออพี่ปื้มโอ้โห
มาดิหนุ่ม หรือว่าไอ้อ้วนต้อง พี่เซิร์ฟกูบอกเลยระบบดีนะ มาดิ หยอดให้ก็พอไอ้หนุ่ม เซตที่อะไรเนี่ย
อ้าวตาย
มาดิ ผมไม่มั่นใจนะเขาเล่นเซตอะไรกัน เฮ้ยแต่แรงมากทำไมซองกูกลายเป็นซองกระโปงเลยวะ ฮะซองกระโปง ซองกระโปง เฮียซองกระโปง <laughs> ซอง300เฮียซอง300จริงไหมนี่ หรือกูยังไม่โดนหรืออะไรยังไงตะไบกันไกลไข่ผ้าไหม มาครับ หรือยังไงวะ นี่ไง เฮ้ยเก็บของดิเฮ้ย เออ แตก55คูณ8ได้เท่าไหร่วะ เฮ้ยมันได้300แล้ว เป็นไงครับเซตนี้เซตอะไร91ที่เราใส่เป็น92นะครับ โอ้คมคมคม โอ้ชิ้นนี้คมชิ้นนี้คมมาก โอ้ชิ้นนี้คมมาก คมมากคมมาก
แต่สุดท้ายก็
คมมาก มาดิ ไอ้หนุ่มถ้าจะวัดอ่ะ ฮึบฮึบ เออ ลูกซองนี่น่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะ ถึงมันจะแรงก็เถอะ แต่โซโล่นะครับโซโล่มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ฮึบ มาดิอุ้ยแต่มันผมบอกเลยแนวเนี้ย นี่ยังหัวสองต้องขี้ ครับ อันนี้เซตอะไร90ใช้ได้ ผมว่าเซตเนี้ยโหดเซตเนี้ยไอเนี้ยไอที่เขียวๆเนี้ยเอาแตก เขียวๆกูได้เขียวๆอะไรเขียวๆไม่รู้
เอาป่าโจ๊กตายอยู่
ว้าย400 damage 420
ป่าโจ๊กตายไงครับป่าโจ๊ก
55 คูณ8ได้เท่าไหร่วะผมขอลองคูณสักครู่สักครู่ กูไม่ตรงไม่ตัดแป้งแล้ว500ไอ้55คูณ8 444ผมว่า VS ดีกว่า
โอ้ผมรอเก็บของเนี่ยป่าโจ๊ก
โอเค
โจ๊กตาย
เราเล่น VS เลยนะครับเฮียว300ใช้ได้ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่เท่า
บอกไปแล้วกูไปแล้วกู
ปืนที่ผมเล่นนะครับ
ไป
โอ้ยมันอย่างนี้แหละ ว้าย ขอจะเก็บเซตแป๊บ มา ไปกันต่อเอ้ยเก็บลูกซองก่อน
เอา ปืนมึงอะ
VSS VSS ไปแบบไม่ทันตั้งตัว ไปไหนผมต้องปรับเวลาสักครู่ โอเค มันต้องสว่างสว่างงี้ เฮ้ยฮึบ ฮึบ มาดิโอ้โหแม็กยังไม่ชักเลย อุ้ยเฮีย แรงยังวะ ปืนมัน damage เท่าไหร่เนี่ย ลูกซองก็แรงเหมือนกันนะครับ ผมว่า BS ผมว่าอาจจะกาก ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยังไม่แรงยังไม่แรง ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไม่แรงยังไม่แรงเท่าไหร่ยังไม่แรงเท่าไหร่หมายถึงปืนกูยังไม่แรงเท่าไหร่เฮีย กูหนีกูหนีกูหนี งั้นนะหนีขึ้นตึกอย่างเดียวไอ้สัตว์เอ้ยไม่ไหวไม่ไหว นี่ไงหัวสามตาย
ดูต่อไม่รอแล้วนะ
โอ้โดนโซนไอ้เหี้ย
อ้าว
อะไรคือเกินเฟอร์ มาดิ เฮ้ยแรงอยู่แรงแรงเลยอ่ะไอ้เหี้ยมาถึงมันอ่ะแรงเลยไอ้สัตว์ กูโดดละงานเนี้ยจะโดดตามกูไหมล่ะ มาดิ อะไรเฮ้ย อะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่มีหรอวะ คิดเอง นี่ไง เก็บของไม่ได้
อาสุนะอาสุนะ
อะไรเรียกไหม
ยิงมันยิงมัน
โอ้โหเกือบตาย นี่ไง เซตอะไรเนี่ยโอ้โห ยังกึ่มอะ เดี๋ยวใส่กระเป๋าไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามประมาทห้ามประมาทห้ามประมาทเฮ้ย ไม่สัตว์ มันโผล่มา เฮ้ยไอ้ที่นี่มี step ไอ้ที่นี่มี step ลมโชย นี่ไงเป็นไง ไอ้ที่นี่มี step ลมโชย มาดิกูมี step ลมโชยเหมือนกัน แต่กูหนีเลยอย่างเงี้ย เปล่าครับโดดพลาดไม่ใช่อะไรหรอก มันกำลังเก็บของให้เพื่อนอยู่นะ
ขออนุญาต ขออนุญาต
กูเก็บเลยเซ็ต
ขออนุญาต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 
กูเจอละหนึ่งลาย จะอะไรไม่รู้อันนี้เก็บไปก่อน ไอชิ้นที่คมไอชิ้นที่คม ชิ้นที่คมมากคานิกิพอวัดเวทพอไปวัดไปวากับผมได้ พอไปวัดไปวาได้ไม่ไปวัดไปวาคมเลยเฮีย เฮ้ยอยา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  อยาไอ้เฮียอยา กูหนีกูหนีแล้วกูหนีแล้วไอ้เฮีย
กูช่างมึงกูช่างมึง
กูหนีด่วนเลย มาอย่างเงี้ย กูหนีให้ไวเลย สังคมกันยังวะ ไอ้พวกนี้มันรุ่นใหญ่ มึงอะไรต่อไปกูบอกแค่นี้ โอ้โหยิงไม่โดนเลยสัตว์
ว่าแล้วกูช่าง
อ๋อมึงติดโล่ตัวเองนะ
โจ๊กป่าโจ๊กป่าโจ๊กพี่ว่าป่าโจ๊กมันกินหมดป่าโจ๊ก
มึงติดโล่ตัวเองนะ
ป่าโจ๊กมันกินหมด
เม็ดเดียว
อาสุนะพี่ชายใจเย็น
เม็ดเดียว
ใจเย็นครับ
<laughs> นี่ไง โอ้มันถึกจังวะ เก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ป่าโจ๊ก
โอ้โห เฮีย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 มากเฮียมากกูบอกเลยเฮียมาก งานเนี้ยเฮียมากกูหนีอย่างนี้เลยกูบอกให้ กูหนีแบบ งง
ได้
ว้าว91เว้ยใครก็ได้91เป็น340เก็บก่อนนะครับ ครับ ไม่แต่เมื่อกี้ซันจิเหมือนจะเป็นคนที่ให้ของผมป่ะ <laughs> ให้นี่ผมอะให้พวกแม็กยานะครับ ขออนุญาตเก็บ ไปมันเว้ยมันเว้ยบอกเลยมันเลยอะมันเลยอะของแท้อะ เซิร์ฟนี้นะครับตามกันมาได้ มันจริงไม่ได้หลอกผู้บริโภค มาดิ แต่ใครขี่ไม่โหดเว้ยเราต้องปิดชีพมันแล้วตอนนี้ โอ้โหดูดิอย่างคมอ่ะเฮ้ยสวยมีคนตี้ มีคนตี้อย่างงี้ก็สวยดิ
เจอค้อนทอกูสัตว์เจอค้อนทอกู
เข้ามาดิ แต่ตอนนี้ใครตี้เราวะ เจ๊เจ้าโบ เจ้าโบ มาดิ โดดมา
ว่าแล้วกูตั้ง
โดดมาตายนะบอกให้ กูรออยู่นะ โอ้เยอะอยู่นะพวกมันอะ
ว้ายว้าย
เจ้าโบต้องช่วยต้องช่วยแล้วเจ้าโบ โอ้โห มันเยอะว่ะผมเล่นไงดีวะไอชิ้นนี้ก็โหดโหด ไม่รู้กูขึ้นก่อนละถ้ามันโหดขนาดนี้ มันไม่เห็นผมหรอกผมอยากได้กล้องอ่ะ
ว้าย
นี่ไงทุกเม็ดอ่ะทุกดอกอ่ะ แต่เราจะสวนไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเพื่อนมันจะมาไหนผมบอกแล้วเพื่อนมันมา เพื่อนมาแล้วไงต่อ เฮ้ยปืนตรงเหรอ ก็ไม่ตรงนี่
เฮ้ยอย่ายิงกูอันนะยิงกูกูรอโดของ
โอเคไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง ปืนตรงก็ไม่บอกโอ้โหอย่างเงี้ยชิวดิ มาโดดมาโดดมาไอ้หนุ่ม โดดมาโดดมา เอา มาดิ
ไม่มีคอยไม่มีคอยไม่มีคอย
ไม่มีข่อยคืออะไรวะ โดดมาดิ โอ้ยที่นี่คม เราอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ คนคมเราก็ต้อง เดี๋ยวมา หนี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  นี่ไง
สวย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 เออ
สวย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  เขาเรียกว่าจุ๊บหนีเป็นชีวิตจิตใจ นี่ไง เก็บก่อนเลย มาดิ เฮ้ยกูเก็บได้หมด <laughs> สเต็ปลมโชยกูนี่โคตรเท่ โอ้ยแม็กหมด เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรยิงวะฝั่งนู้นแน่เลย ขอไปดูของก่อนนะครับ มีอะไรเหลือไหม โอเคถือว่าคานิกิใจสู้อยู่ ผมว่าต้องเอาของไปเก็บก่อนวะ
ที่เป็นจังสั้นจังซี่ละเนาะ
จริงจริงจริงเพื่อน
อีนางเอ๋ยอ้ายเกิดบ่เจอเจอผู้ใด
เออเอ้ยเอ้ ยเอ้ย
งามเป็นตะสัง
โอ้ยกูของไปเก็บก่อนละยังไงนะ งั้นเราอาจจะแตกได้นะครับ แล้วเราก็ได้คืนอ่ะ แล้วเก็บได้หมดงง เขาเรียกว่าใช้วิชาลับ ครับ ลองวิ่งเก็บไปโอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มัน
ที่เป็นจังจังจังนี่ละเนาะ เอาตายตาย
ไม่ตาย จะตายได้ไงล่ะเฮ้ย โอ้ปืนตรงนี้ก็สบายหมูสบายหมู หมายถึงมันน่ะ มาดิ ดักอยู่นะรู้ตัวหรือเปล่า ดักอยู่นะรู้ตัวหรือเปล่า ขึ้นมา กูตึบเลยเฮีย โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ยมันก็ยิงเขาคักโพด
<laughs> เออ นี่ยิงคักเพ่ยิงคักแพ้คืออะไรวะ ที่มันคมกันจังวะเฮียแต่ละคนนะ ยอมเลยอะ ยอมใจเลย
หาป้อง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยไล่ได้มาช่วยกูบ้างวะเนี่ย ขึ้นละขึ้นละขึ้นละได้ละ แรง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  มาดิชั้นสาม
ไม่มีของไม่มีของไม่มีของ
<laughs>
เออ
เฮ้ยกูมืดอีกแล้ว สวยสวยเพื่อน นี่ไง โอ้โหเก็บไม่ได้เลยเลย เก็บของไม่ได้เลยกระตุกพอดี
เออไปนัวไปนัวเออเดี๋ยว
อันนี้คมมากเลย
จริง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 
ผมยอมได้เลยนะ มันจะมีคนซ้อนเราปะวะ ว่าแล้ว โอ้ยคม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  คมมากคมมาก ยอมเลยเฮีย ทำไมมันเยอะกว่านี้นิดนึงนะ มาดิเข้ามาเข้ามา ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มบ้านนา กูจะช่วยเพื่อนยังไงดีวะ โอ้โห มาตึกเล็กแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นี่เราตายโห้งตายโห้งอะ ตายโห้งเลยนะครับ damage 300เอ้ยได้อยู่ ไปเราไปตึกเล็กกันดีกว่านะครับ ตึกใหญ่เราไม่ไหวชัวร์ 100% มั่นใจเลย ไปไป ตึกเล็กเราก็อาจจะไม่ไหว <laughs> มาเลยเพื่อน แตก เจ้าโบสวยเจ้าโบเก็บเก็บเก็บ แตกเพื่อนเก็บเก็บเก็บ สวยสวยเก็บหมดเก็บหมด ตัดก่อน ไอ้เจ้าโบเนี่ยมันไม่ขึ้นช่วยผมเลยอะ อะไรยิงกันไม่ได้ต้องเซตนึง เจ้าโบขึ้นมาดิ งง อุ้ยเจ็บนะ เจ้าโบเจ้าโบต้องช่วยกูแล้วแหละเพื่อน
มันก็ตายยากแง่เหรอวะ
เจ้าโบต้องช่วยกูแล้วแหละ เจ้าโบต้องช่วยกูแล้วแหละ อุ้ย
วะ ไม่มีตัวออกนะครับ มาดิช่างแม่งก็กูใส่
อย่าอย่าอย่า
มาดิ โอ้โห สุดยอดแห่งความ ช่วยเหลือเพื่อนกูยกให้เจ้าบู คนเดียว เฮ้ยสวยสวยอย่างนั้นมันขึ้นมาอย่างนั้นมันขึ้นมา
โอ้ย ตายแท้เจ้าอ่ะตายแท้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาดิโอ้โหไม่กล้าขึ้นเลย เจ้าโบกู ตอนนี้กลายเป็น สิ่งที่เรียกว่า ภาระโอ้โหดิสไปแล้ว <laughs> เป็นไงอ่ะ โอ้โหถึงมันก็ยิง ได้เลย เจ้าทำอย่างนี้กับข้าใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ เจ้าก็ต้องโดนข้าซะด้วย หลังแม่ง เจอกู อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ อย่าโดดนะกู เฮ้ยสีเขียว เป็นไรอ่ะ เป็นไรไม่รู้ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ไปดิ ไปดิสีเขียวนี่เซ็ตอะไรวะ ทนไม่ไหว เราต้องหาคำตอบให้ได้นะครับว่าเซตเขียวเนี่ยเป็นที่อะไร มาดิ หาคำตอบโดยการยิงแม่งเลย
มันตายห่าแล้วมันตายห่าแล้ว
แรงแรงแรง
ยิงแม่ยิงแม่
แรงแรงมากแรงมาก โหแรงมาก แรงมากแรงมากแรงมาก นะครับผมต้องรับตีนะครับ โอ้โห
หัวร้อนโดนไก่ยิง
ผมร่วงหมดเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไปดูคลิปต่อไปนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสนุก